สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บีรีวิวก็มาอยู่ที่นี่ครับ ด้านหลังผมนี่สกายวอล์คเชียงคานครับ วันนี้คนหนาแน่นมาก เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปพร้อมกัน ตามมาเลยครับ ครับเพื่อนๆ และที่นี่ก็คือจุดชมวิวแห่งใหม่ สกายวอล์คเชียงคาน มีโอกาสมาเที่ยวกันครับ